มีชายคนหนึ่ง ที่เคยเล่นม้าจนตัวดำตัวแดง มื้อนี้เขาได้กลับมาแล้ว หน้าหล่อเหลาเอาการเลย โอเค ก็สบายดีกันอีกแล้ว มื้อนี้ก็มาอยู่ในเกม Mobile Legends กับฮีโร่ลีโอมอน การปรับมาใหม่เนาะ แบบหล่อเหลาเลย สกิลนี่ก็เวอร์วังเลย <laughs> แห้งแห้ง แห้งอะรู้สึกว่ามันแห้งขึ้นเนาะ เมื่อกี้นี่สองสองรุมหนึ่งเนาะ อยู่เฉย <laughs> จุลง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวกูเอาเลย นี่เด้ นี่เด้นี่เด้ <laughs> เออ ลีโอมอนนะมันบ่ได้ปรับใหม่แต่ว่ามันเล่นแห้งขึ้นหลังจาก แต่ก่อนเล่นนะเล่นมาจนตาดำตาแดงเนาะตอนนี้ เป็นคนดีแล้ว <laughs> หน้าตาหล่อเหลาเอากันเลย ขี่ม้าพร้อมโอ้นี่หน้าตาแบบ เดี๋ยวบ่ตาบ่แดงเนาะ แต่ก่อนนี่ คือคนแบบขอทานนี่ยังจักอย่างอะ <laughs> แต่ตอนนี้หน้าตาหล่อเลยโอ้ ดาเมจแต่ก่อนได้ส่ำนี้บ่กับจุลงอะไรบ่ อย่าเด้อย่าเอาแอเด้กับจุลงอย่าเอาแอนะ อย่าเอาแอเด้ โอ้มาสองมาสอง no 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 <laughs> เมื่อกี้นี่ซองลุ่มหนึ่งก็เคยมาเลยเนาะ ซิวันนานี่แหละ เอา มันล็อกเขาก็ ตอบสนองมันเนี่ย เมกะเคล ดับเบิลเคลทริปเปิลเคล ฮ่าฮ่า <laughs> เอามันเลยล่ะเอ้ยโมเมน โอ้โห หิวผดหิวผด <laughs> รอขึ้นแล้วยังเก่งขึ้นเนาะ กามันมีตัวปรับมามีพารามิดกับ เวทตัวหนึ่งอะ เวทตัวหนึ่งปรับมาแบบ น่าเล่นเลยทีเดียวเนาะเพราะว่า จากก๊อปปี้เป็นหลังคนนะสิเจอก๊อปปี้เป็นหลัง คล้ายๆกับหลอดเนาะ มา มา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  แห้งว่ะ หนาวลงแหลงเลย ปกตินี่สกิลหนึ่งเนี่ยมันการสาดนี่มันจิบ่แห้งเนาะ นี่แบบแห้งโคตรเลย หนาวลงแหลงเนาะ โอเคมื้อนี้ลืมบอกว่ามื้อนี้อยู่ในแหลงเด้อ <laughs> บ่ได้เรียนในโหมดธรรมดา เอาอีกแล้วหลอกอีกแล้ว
Something more painful.
บ่ ฝ่าวโพดเนาะฝ่าวโพด แองเจล่าฝ่าวโพดว่ะ
None shall pass.
โอเค โทษทีโทษทีโทษที
Die!
คิวมา6แล้ว
Carrots for you, Barbiel?
ทีมฝั่งตรงข้ามนี่ห้องเลย <laughs> แหม
Right. Can't taste it.
ตั้งแต่ปรับมาใหม่หน้าตาหล่อเลย แห้งผอมเนาะ ขี่ม้าขาว
I am invincible!
เค บ่ตายฟรีเพื่อนทำบ่ตายฟรี เอา What the hell เอามัน ขอลัด <laughs>
And venerable rival nonetheless.
เท่ขึ้นสกิลเบิงผลเป็นน้ำแข็งเนาะเอาบ่แม่น ได้สิขี่ไม้เบิ่งเนาะ
Now tremble!
มันเท่ขึ้นอีหลี โอริมอน
I am invincible!
แต่ก่อนมันเล่นมาหลายผลนะมันเลย บ่รอขึ้นเนาะ เดี๋ยวนี้มัน หน้าตาดีขึ้นแล้วเด้อเคลียร์เล่นให้หน่อย
A greater cause kept me from the battlefield.
เงินเฮากันนายสิหลายกับหมู่ขอเบิ่ง8,000เลยคิดเบิ่ง <laughs> หนังยิงยังบ่ซ้ำเฮาเนาะหมดครบอ่ะโอเค
Now tremble! We will never surrender.
รอขึ้นยัง แบบแห้งขึ้นพร้อม มันบ่ได้แห้งมันบ่ได้ปรับหยังหลายเนาะมีแต่ปรับอันหน้าตามันนี่แหละให้รอขึ้น บ่มีหยังหลาย
I am in pave our path, Barbiel!
Legendary
This is what invaders get.
เอามัน เอามัน ในเบิ่งสกิลอันสกิล2สิพุ่งไป เท่สกิล1สิเป็นน้ำแข็งนี่ เท่เหรอ
To have died in this wondrous city.
แล้วมัน ถ้าทุกคนเลิกมาก็จะหน้าตาดีขึ้นเนาะ <laughs> เกี่ยวยัง เกี่ยว คนทุกคนนั่น เล่นยาเสพติดพวกนี้ก็ หน้าตาก็สีส้มเนาะ
I'll fight till that day Witchbird breathes again.
ถ้าว่าเลิกเล่นมันก็ สิดีขึ้น โอเค ได้ลอด
Die! Now tremble!
สกิลมันก็สิชัดเจนขึ้นเนาะ หลังจากปรับใหม่แต่ก่อนมันสิ บ่ปานใดวะ
For the oath!
เท่วะเท่เลย
Die!
อย่าต้นลายไปดี ถ้าต้นดีป้ายก็ต้องดีเนาะ เลิกยาเฮ้ย เลิกมาเนาะ <laughs> เลิกเล่นมาหลายเนาะถ้าเล่นน้อยๆมันก็สิหน้าตาดีขึ้น บ่มีไผกล้าออกมาเลยเอ้ยหลอดไปตามหลอดเร็วๆฟังเก๋อฟังเก๋อฟังโกฟังเก
Closest comrade.
ดึงมาปังคำ เอามันบ่
To protect our
ขี่มาไหลจุลง <laughs> เอาโอ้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 ไป <laughs> ขี่มาไหลจุลง เอาโอ้
Don't let the terror reign.
โอ้เอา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 นี่ไม่ใช่โอ้ยมันกระโดดข้ามกำแพงบ่ได้นะหมานะ <laughs> โอเค มันเท่ เอาเหลือนานาคนเดียวปะ จบได้ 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 โอ้ บ่มีอัลติ เอ้ย นานามันว่างได้สองเทื่อเนาะ โอเค ข้อยจบละ โอเค ไผสิได้ MVP มาเบิ่งกัน เท่วะ <laughs> หลังจากปรับมานี่เท่ดี เดี๋ยวข้อยสิเล่นพารามิดให้เบิ่งเนาะ ตาต่อไป ตัวต่อไปสิเล่นพารามิด แล้วก็นักเวทตัวนั้นเฮายังบ่มีเนาะ ก็สิไปหาเล่นฟรีเอาในโหมดธรรมดาล่ะ มาลุ้นกันไผได้ MVP โอเค ลีโอมอนเนาะ <laughs> เท่ขึ้นหลายเนาะ เบิ่งในอันการ์ตูนอยู่ว่ามัน เบิ่งในเนื้อเรื่องมันอยู่ ไอ้พารามิดนี่แหละ ชุบชีวิตมันขึ้นมา ลีโอมอน เบิ่งหน้าตา เท่ว่ะ โอเค เฮาบ่ได้ MVP เนาะ แผ่นนี้มั้งได้ บ่แม่น <laughs> แองเจล่า ก็สำหรับมื้อนี้ก็ไปไว้ส่ำนี้เด้อ ไผมักก็กดติดตามไว้ ไปละ บ๊ายบาย